สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ กับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างอาร์เซนอลอันดับ ห้าปะทะแมนยูอันดับ หก สนามเอมิเรตสเตเดียมเวลา หกโมงครึ่งราคาบอลอาร์เซนอลต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของสองทีมอาร์เซนอลชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ไปถึง สาม แมนยูชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เช่นเดียวกันสภาพความพร้อมล่าสุดของสองทีมอาร์เซนอล อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกเอาชนะเชลซี สี่ต่อสอง ในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากโทมัสปาเตกับคีแรนเทนี่สองนักเตะตัวหลักที่เดี้ยงเดิมอยู่นานแล้วคาดว่าอาร์เตต้าเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเอ็นเคเทียยืนหน้าลาสกอร์และใช้บุกโยซาก้า มาตินโอเดกาดกับเอมิลสมิธโรเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตร แมนยู แมนยูของกุนซือราฟรังนิกเพิ่งจะบุกพ่ายกับลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสี่ ในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะได้เงาพอปักบาแดนกลางเลือดน้ำหอมที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนจากแมตช์ดังกล่าวเช่นเดียวกับลูกชอเฟร็ดและเอเดสันกาวานี่สามตัวเจ็บหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่ารังนิกเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเจสซี่ลินการ์ดคริสเตียโนโรนัลโดกับจอร์แดนซานโชเป็นสามประสานแดนหน้าคอยลาดตะข่ายและใช้บรูโน่เฟรนเดสเนมันยามาติสกับสกอตแม็กโทมิเน่ปักหลักคุมกลางตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดแมตช์นี้เจ้าบ้านอาร์เซนอลน่าจะสานต่อความมั่นใจได้อีกหนึ่งเกมเพราะเกมล่าสุดเพิ่งจะโชว์ฟอร์มโหดไล่ทุบเชลซี สี่ต่อสอง ในชนิดที่แบบว่าหักปากกาเซียนเลยทีเดียวซึ่งต้องยอมรับว่ารูปเกมดูดีมีความหวังมากขึ้นเยอะเลยหากรักษามาตรฐานแบบนี้ไปได้ก็จะมีโอกาสสูงที่นัดนี้จะคว้าชัยได้อีกครั้งสวนทางกับแมนยูที่แม้ว่าจะประกาศชื่อกุนซือใหม่ฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วและได้อีริกเทนฮากมานั่งแทนต่อจากราฟรังนิกแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของซีซั่นหน้าอย่างไรก็ดีเกมล่าสุดที่บุกพ่ายลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสี่ บอกได้คำเดียวว่าอาการหนักมากทั้งรูปเกมที่ครองบอลแทบไม่ได้แถมจังหวะการเข้าทำก็ทำได้เพียงแค่ไม่กี่ครั้งฉะนั้นไม่แปลกที่เรทจะเปิดมาให้เอียงซ้ายประมาณนี้เมื่อพิจารณาจากเรทของภาพรวมทั้งคู่แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดโหลดอาร์เซนอลสอนบอลโชว์ต่ออาร์เซนอล ศู ศูนย์จุดสองห้า ฟันธงอาร์เซนอลชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ถัดไป วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างเลสเตอร์อันดับ เก้าปะทะแอสตันวิลล่าอันดับ สิบห้า สนาม King Power Stadium เวลา สามทุ่ม ราคาบอลแอสตันวิลล่าต่อเสมอ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีมเลสเตอร์ เลสเตอร์ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แอสตันวิลล่าชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม เลสเตอร์ เลสเตอร์ของกุนซือแบรนดอน โรเจอร์เพิ่งจะบุกเจ้าเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สองเกมท้ายในลีกยังไม่ชนะใครเลยสำหรับสภาพทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากบุกรีซูมาเร่เจมี่วาร์ดี้ วิลเฟรด เอนเดดี ไรอัน เบอร์ทาน และแดนนี่ วอร์ดเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอน คาดว่าโรเจอร์เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีดาก้าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้อเดโมล่า ลุกแมน เจมส์ แมดิสัน กับฮาวิบาน เป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนด้านหลังตามระเบียบ แอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าของสื่อสตีเวนเจอราร์ดเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับสเปอร์ ศูนย์ต่อสี่ ทำให้สี่เกมท้ายในลีกปราชัยรวดสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของลูกาดีน ฟูลแบ็กต้นหอม ซึ่งเดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าว ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆอยู่กันครบถ้วน คาดว่าเจอราร์ดเตรียมวางหมากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโอลลี่วัสกิน ยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้จาคอบแรมซี่กับฟิลิเป้คุนติโยผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกจากด้านหลัง ขณะที่จอห์นแม็กกิน มาเวลัส นากัมบ้า กับดักลาสลุย ปักหลักกันคุมกลางตามสูตร ทัศนะของบอลทีเด็ดสำหรับศึกศิษย์ล้างครู น่าจะเป็นทางด้านของแบรนดอน โรเจอร์ที่มีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่า เพราะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของกุนซือหรือความมั่นใจของนักเตะ ซึ่งเพิ่งจะโชว์ฟอร์มเด็ดพ่ายเพียงครั้งเดียวตลอด เจ็ด หนท้ายทุกรายการ และซัดรวมกันทั้งสิ้น สิบ ตุงอีกด้วย น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการชี้วัดเกมนี้อีกด้วย สอดคล้องกับทีมเยือนแอสตันวิลล่าที่มาพร้อมกับสถิติปราชัยรวด สี่ ครั้งหลังสุดในลีก และโดนทะลวงแนวรับไม่น้อยกว่า เก้า เม็ด เรียกว่าเจอสไตล์บอลที่เขี้ยวกว่า ส่วนใหญ่มักไปไม่รอด เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ ของทั้งสองฝ่าย แนะนำถือหางเจ้าถิ่นกินนิ่มตามคาด ฟันธงวางจิ้งจอกสยาม งามหยดติ๋ง วางเลสเตอร์เสมอ ฟันธงเลสเตอร์ชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้าย วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนซิตี้อันดับหนึ่งปะทะวัตฟอร์ดอันดับ สิบเก้า สนามเอทิฮัดสเตเดียม เวลา สามทุ่ม ราคาบอลแมนซิตี้ต่อ สองจุดห้า ลบสิบ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีม แมนซิตี้ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง วัตฟอร์ดแพ้ สี่ เสมอ ศูนย์ ชนะ หนึ่ง สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงเตะ แมนซิตี้ แมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตัน สามต่อศูนย์ ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข่งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากเสียคลายวอลเกอร์แบ็คขวาวัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเดี้ยงอยู่เดิมนานแล้ว คาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมากระบบ สี่ สาม สาม โดยมีกาเบรียลเจซุส ราฮิมสเตอร์ลิง กับแจ็คกิลลิตเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่าย และใช้อิคากุริกัน เฟร์นันดิโย กับเควินเดอบรอยน์ผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามสูตร วัตฟอร์ด วัตฟอร์ดของสื่อรอยฮัสซันเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อสอง ทำให้ สาม เกมหลังสุดในลีกปราชัยรวด สำหรับสภาพของทีมก่อนลงเตะ จะไร้เงานิโคลัสเอ็นกลู วิลเลียม ทรูอีกอง ฟรานซิสโก เชียลันตา ควอตโวบา และกูโชเอนาเดสเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงเตะได้ทั้งหมด คาดว่าฮัสซันเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมี อิสมาอิลาซา ซอลเปโด กับ เอมานูเอล เดนนิสผู้กำลังกล่าสกอร์ในแดนหน้า และใช้มุสซาซิสโก เอมิราน ลูซา กับยูรัสคุสกาปักหลักกันคุมแดนกลางตามสูตร ทัศนะของบอลทีเด็ด เจ้าบ้านแมนซิตี้น่าจะสานต่อความดุดันได้อีกนัด หลังจากเปิดรังกำชัยเหนือไบรตัน สามต่อศูนย์ สดๆร้อนๆ ซึ่งมาตรฐานคู่แข่งในเกมนี้แย่กว่าเดิมซะอีก แถมสถานการณ์ในตารางก็จะได้ทิ้งช่องว่างห่างจากลิเวอร์พูลไปเป็น สี่ คะแนนก่อน เนื่องจากหงแดงลิเวอร์พูลจะลงเล่นในคืนวันอาทิตย์สอดคล้องกับทีมเยือนวัตฟอร์ดที่แพ้รวด สาม เกมหลังสุดในลีกและโดนทะลุทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆเจ็ดตุงเลยทีเดียว เรียกว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมี สอง เม็ดยืนพื้น ยิ่งไปกว่านั้น สถิติการพบกัน สิบ หนท้ายทุกรายการก็ไม่เคยจะชนะหรือยันเสมอได้เลย และส่วนใหญ่โดนยำใหญ่แทบทุกครั้ง ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่าย ยังไงก็ต้องอยู่ต่อสารเดียว ฟันธงจัดหนักเรือใบสีฟ้าพาแล่นฉิว ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองจุดห้า ฟันธงแมนซิตี้ชนะ สามต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน